โอเค ตอนนี้อยู่กับผมอาร์ม Armado เรามา test ทีม Blue Lock กันในน้อง คือแบบผมดู Blue Lock เพิ่งจบนะ เออ ต้องเข้าใจกันหน่อย แล้วมันเซียน ผมเลยเอามาลงกับเกมเปสกันแล้วกัน งั้น <laughs> แต่นี่ผมจัดมา จัดอะไรดอก แต่นี่ ราชา ราชาของเราอยู่นี่ มาเจอแน่นอนราชา แล้วก็อิสกี้ เราเล่นนะเขาชื่อว่าอิสกี้นะ เอ้ยเดี๋ยว ไป มา โอเค เราเจอทีมแล้ว เดี๋ยวขอดูทีมคู่แข่งก่อนเด้อ อุ้ยโอ้ shit man เจออะไรนี่ ไม่นะบูรักของฉัน เราต้องจำได้น้อง let's go เออ ผมว่านะ ผมไม่ชนะแน่นอน แล้วก็เกมก็โหลดนานมากไอ้ห่ามือ โอเค มาแล้วมาแล้ว โอ้ย ตกใจหมด ตกใจหมด
Hello, everybody, and welcome to today's match.
เจอกันในน้อง เฮ้ย ไม่ใช่ว่าเสียงเกมดังเกินไปอ้าว โอเคเพื่อน ผมก็จะปรับเสียงเกมเหมือนกัน อ้าว เอ้ย เร็วๆ ลูกพี่ โอเค ทำสคริปต์ เอามา โอเค เริ่มเกม ไปแล้ว เอา <laughs> โอ้โอ้ริชิตแมน โอ้โอ้ไม่นะ มาแรดฟอร์ด นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย คือผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เราเข้าใจกันด้วย เนเนมาเอาเลย ไปเลยลูกี้โอ้ ยลิชีตแมนอุ้ยอ้าว อ้าวไปไปไป นายได้กินประตูหรือยังไรอิสกิโอ้ยโทษทีโทษที นายได้กินประตูไหมเอา เอาเลย อุ้ย นายไม่ได้กินประตู ไม่ได้ยินมาดูดินะไอ้น้อง มามามา ก็ สกัด โอ้สกัดไม่ได้อีก โจโจ อย่า โอ้เชิด อุ้ย เอ้ย โอเคสกัด โจฟิลิป โจฟิลิป ไปเลยจูเลียนโลกี ได้กินประตูไหมอิสกี้ อุ้ยได้กินประตูอุ้ย <laughs> ว่าเดี๋ยวฟ้า ทำไมกูตัวมันเหนียวจัง <laughs> ไม่ได้กินประตูเลย ลูกเปิดเตะมุม ไปเลยเมสซี่ อุ้ย ไอ้น้อง จูเลียนโลกิอู้ กูตัวโคตรเหนียว อ่ะ <laughs> ทำอะไรเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยัง นั่น เฮ้ย มาเลยไอ้น้อง โปรเจกต์บูล็อกของพี่ เฮ้ยโอ้ ลูก้าโมดิส ลูก้าลูก้าอืม โอซีแมง เดี๋ยวย้ายโอซีแมงไปเล่นหน้าดีกว่า อย่า โอ้ย <laughs> อุตส่าห์ตั้งใจมีสมาธิ นี่ โจฟิป โอ้ย <laughs> เอ้ยเล่นเอ็มบัปเป้ยังไงให้กากขนาดนี้เนี่ย ไปวิ่ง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  วิ่งอ๋อ เฮ้ยอุ้ย อุ้ย เกือบ คือ โกของผมก็เป็นกองหน้านะ ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่โกจริงๆนะ โกผมก็เป็นกองหน้านะเกือบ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  โอเคมา ตั้งบอล ตั้งเกมไหม อย่า ไอ้น้อง ออกซิแมง จะอุ้ย เกือบไปเกือบไป อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
There will be one minute added time.
ออกซิแมงออกซิแมง ยูโฟเดงฟิวโฟเดง อุ้ยโอ้ย เขาได้เปิดมุมแต่จบเกมก่อนนะครึ่งแรก โอเค ดูหน่อยดิสถิติ ครองบอลโอ้โห อ่อนจังเลย
Ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday.
<sighs> รอดูครึ่งหลังนะว่าเราจะทำประตูได้ไหม แต่โปรเจกต์บูล็อกนี่มันมหาเหี้ยมมาก มหาเหี้ยมหรือมหา เหี้ย เอ้ยอ่ะเร็วๆหน่อยพี่ชาย ไม่งั้นผมได้ทำสคริปต์อีกนะ ดีดนิ้วเอาโอเคมาพอดีเลยกำลังว่าจะดีดนิ้วเป็นธานอส
Substitution on the field.
ไหนไหนไหน
Number four.
อืม ไป
Number seven.
เนมา
Marcus Rashford.
ออกซิแมง อุ้ยโอ
Leaving the field.
เคนี่ได้ลูกเตะมุมนะ เกือบเกือบเกือบไปแล้ว อืม อันนี้กินประตูไหมล่ะเมสซี่ โอ้ย สู้เขาอิสกิ นายจะเป็นกองหน้าอันดับหนึ่ง <laughs> ฟิลิปโปอิสกี้ นี่ กอดหน่อยกอดหน่อย อุ้ย มาหลุดครับ เปิดบอลยิงโดยไม่จับนะ skill เหมือนในอนิเมะเป๊ะเลยใช่ไหมทุกคน เป๊ะเป๊ะไอ้เนิร์ดนี่มันกำลังพูดเรื่องบอลกับเรื่องอนิเมะอยู่
Number fourteen.
โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ อุ้ยโอ้ shit man โอ้ โอซิแมง ระเบิด <laughs> ระเบิด เมสซี่หลุดเออซาร่าหลุดนี่หว่า เมสซี่จะให้อุ้ยนี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ กองหน้าเออกองหน้ามหาโหด เป็นทางโกเป็นทางกองนายน้อง ไปอุ้ย <laughs> เจอพี่เหลี่ยม เจอพี่เหลี่ยมผม นี่นี่นี่ นี่เอา <laughs> แย่งไม่ได้เลยเนมา เอา เอา โรเบิร์ตโรเบิร์ตโอ้ย โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ทำเกมเลยนะพี่ชาย อุ้ย อุ้ยปวดแขนเลยฮะ <laughs> เป็นเกมที่สนุกมาก ผมบอกเลยโคตรสนุก เออวันนี้ผมอารมณ์ดีด้วยแหละ เลยต้อง จัดสักหน่อยอีกหนึ่งประตูเดี๋ยวเจอสกี้อุ้ยส่งผิดว่ะส่งให้ซอนหนึ่งมิน โอ้ยระเบิด อุ๊ย เข้าไหมนะซาร่า โอ้โอเค
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
เคลียร์ออกบอลมาได้เอาเคลียร์ออกมา ได้ อุ้ยโอ้ย นี่นี่ไอ้น้อง ไอ้น้อง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ไปเลยอิสกิ อู้ยอิสกิเกือบแล้วนะ อุ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  นี่โอ้ยชิต นอตูด โอ้ย โอ้ ไปหลุดขนาดนี้เลยเหรอ ระเบิดเหลวหวานดบสกี้ ดูดูดูทุกคน วาง วางเลย เดี๋ยวผมต้องกองหน้าตัวใหม่ที่มัน โฉดหน่อยแหละ กองหน้าที่เล่นหลังเออ ไปนะทันไหมอิสกิ อุ๊ยโอ้โหชิตไปรอเลยไปรอ อุ้ยเปิดไม่ดีเองเปิดไม่ดี โทษทีโทษที อุ้ย นี่ติดในมาโจฟิลิปเก็บบอลโอ๊ย ไม่ได้ฮะ จอ อุ้ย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  มันจะเกินไปแล้วหัวหน้า นี่อ้าวในมา ออกซีแมง โอ้ shit man ไอผิด นี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยตาย อ้าวโจฟิลิปแล้วก็หลุดไหมครับหลุดไหมคิริยันเอปปาเป้ ไอคิมซีเกต เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า ไอคิมมี่นี่ ไอคิมซีเกตอะไรวะ อุ้ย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 เลียวแนว โมฮัมเหม็ดซาร่า หลุดหรือเปล่าน้องมาดูกัน
There will be three minutes added time.
ไปเลยอิสกิ อุ้ย ว้า ท้ายเกมแล้วไม่มีโอกาสทำประตูแล้วนะอิสกิ เฉียดไปเฉียดไป เฉียดไปเร็วเรากากวะ <laughs> นี่เอา ซิแมงซิแมง นี่ลุก ปัง โอ้หมดเวลา แพ้ แพ้แล้ว แพ้ น่าเสียดายครับทุกคน แต่มันก็เล่นยากจริงแหละเอากองหน้ามา <laughs> ทำแบบนี้เนี่ย เออแล้วฝีมือก็อ่อนด้วยเออ ไป มามาดูตัวในทีมผมกันดีกว่า นี่ราชาไม่ได้ลงเลย โอ้เสียดายราชาไม่ได้ลง นี่ดูดูได้เลยนะครับว่ากองน้ำหมดเด้อ ไออันนี้ก็ปีกกับ กองหน้าแหละเออ น่าจะใช่นะโอเค วันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน คือ มันเล่นยากอ่ะเออ ยังเล่นกากอยู่โอเคบ๊ายบาย